สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่พี่องุ่นจะไปรับใบเกรดนะคะ มหนึ่งเทอมแรกนะคะ ตื่นเต้นมาก แม่เจี๊ยบตื่นเต้นมาก สัญญากับเขาไว้ว่า ถ้าได้เกรดสี่จะให้ตัวละสิบบาทนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เกรดอะไรนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวแต่ก่อนที่จะไปดูเกรดพี่องุ่นไปดูสวนผักแม่เจี๊ยบกันก่อนดีกว่านะคะ นี่ค่ะสวนผักของแม่เจี๊ยบเอง มีพริกนะคะ พริกหกต้นนะคะ ปลูกไว้กินเอง เมื่อวานเพิ่งเก็บไปนะคะ เก็บไปแล้วเอามาตากไว้ตรงนี้นะคะ กินไม่ทันก็เลยเอามาตากแห้ง ก็จะปลูกพวกตะไคร้นะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวสีแดงนะคะ อันนี้เก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ จะได้ปลูกต่อไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะมารื้อ แล้วก็ปลูกผักใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เริ่มตายนะคะ เริ่มหมดอายุของมันแล้วนะคะ มีมะเขือด้วย ไม่ค่อยได้ขึ้นมานะคะ บนนี้เพราะว่าขายของแล้วก็ไม่ค่อยว่างได้ขึ้นมาดูแลมันเลย ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ เดี๋ยวว่างๆก็จะมารื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ แม่เจี๊ยบจะเก็บพริกไปทำกับข้าวไปทำอาหารนิดนึงนะคะ แค่นี้เอาไปทำผัดกะเพรา กินไม่ทันนะคะ ไปซื้อก็ซื้อมาก็มันเยอะอะค่ะ สิบบาท ปลูกเอง กินเองแบบนี้ดีกว่านะคะ พอปลูกเองก็กินไม่ทันอีก ไปไปค่ะ ไปทำกับข้าวดีกว่าค่ะ ความที่แม่เจี๊ยบเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำกับข้าว บางวันก็เนี่ยค่ะ วันนี้ว่างก็เลยได้ทำกับข้าว วันนี้จะทำผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ รอพี่องุ่นกลับมา นี่ผัดกะเพราของแม่เจี๊ยบนะคะ ว่างๆก็จะทำกับข้าวกินนะคะ วันไหนไม่ว่างก็ซื้อเอานะคะ แต่วันนี้มีคนเฝ้าร้านให้ก็เลยได้ทำกับข้าวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวของแม่เจี๊ยบนะคะ น่ากินไหม นี่นะคะ ขณะที่กำลังรอพี่องุ่นกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ไปดูเกรดนะคะ เจี๊ยบก็แม่เจี๊ยบก็ทอดไก่ให้น้องมะนาวอยู่นะคะ แล้วก็ ทอดไก่แล้วนะคะ ก็ ตากผ้าอีกนะคะ ทำ ในเวลาเดียวกัน สองอย่างในเวลาเดียวกัน ด้วยนะคะ แล้วก็ ทอดไก่ไปด้วย พอลูกค้ามาก็จะวิ่งไปขายของนะคะ แล้วก็มาตากผ้าหมด เป็นประจำทุกวันนะคะ ทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ตากผ้าเสร็จนะคะ ก็ไก่ก็ทอดสุกพอดีนะคะ เมื่อไหร่พี่อุ่นจะกลับมาเนี่ย แม่ตื่นเต้นมากกว่าลูกอีกนะคะ พี่องุ่นมาแล้วค่ะ
ได้ไปซับไปซับ
ไอ้ยะ เรามานับดูว่า
ได้ที่รู้เลย สิบห้าตัว
เกรดสี่กี่ตัวโอ
สิบห้าตัว
้ เอานับดูเกรดสี่กี่ตัว ถือสิ เกรดสี่กี่ตัวนับ
สิบห้าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทำไม
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าตัวค่ะคูณสิบไป
ร้อยห้าสิบ
ได้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาทจัดไปค่ะ
แม่บอกว่าเอาโทษเอา
เลขสวย
เอาหลอดมาก่อนดิ
สามจุดเก้าศูนย์ ค่ะเทอมแรกมหนึ่ง ผ่านไปด้วยดีนะคะผ่านทุกตัวไม่ติดศูนย์ไม่ติดรอ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะคะ
ว่าอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ ย
ขอลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่เจี๊ยบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บอกว่า